ซอยเขาหน้า ไปเก็บบักแตงเก่งพ่อใหญ่หมี มากับใครนี่ น้องเมรอน น้องเรซซิ่ง โชเฟอร์ นี่ โอ้บรรยากาศดีค่ะ โอ้ย เอาเอาวีเดอร์สิเออ <laughs> เมรอน จับดีดีจับดีดี อุ้ยมันเปิดก็งามจ้ะเพื่อได้อีกสิบ่
อ๋อ
<laughs> มันผู้ใดนี่ก็มีเสียงได้
มันแม่น
ฮะ
แม่น
เอาทีละนี่เสียง พ่อแม่น่ะมันมีเสียง โอ้ยน้ำบ่มีแต่ โอ้ยหมา จ้าจ้า ไปรถหน่อย มันบัวหายหมาเฮาเว้ย ไป มันถึงก็กบไง
อันนี้ปาดดัก หยาปาดดัก
มันผลงามเดี๋ยวกัน
มันจะมอง
อันนี้มันพูด อันเป็นกัน นายกีด โอ้
มันพอยังเดียว
มันพะลุงงามจัง ถ้าว่าปลูกไว้พ่น
นี่ตะโกนอยู่ที่ว่า
อะไรแล้ว
ต้องมาไปที่ไปถาม ได้ค่ะหมอ
ไปทางหน้าลงหน้า เล่าโอ้อันนี้ดี อันนี้หน้าผู้ใด โอ้อันนี้ทางเขา ทำไมยาวอยู่ เราเสียใจดอกทางไหนยาวแล้วมาดูแลรักษา จนว่า มันก็เป็นใบงิงๆสิวะนะเอาว่าลูกหมีก็มาเป็น
มันที่เหล็ก
เออ
อันนี้เป็นหวยวงของฉันเป็นที่เขาก็ดี
เออ อยู่บ่ล่ะ ถึงแล้วอู้บังไฟบ่ อยู่ ยี่ยายหมีใส่ โอ้ยหมาโอ้ยหมาแคะ
ไอ้ที่บอกว่ามันมีหมาหน่อยนั่น
นี่หมาใหญ่บัน แม่สวัสดีบัน จะว่าหยังล่ะ
หมา
ลง
อยู่ใส่พ่นแล้วว่าอยู่พ่น
เดี๋ยวไปถามแล้วก็ได้ถาม
แล้วอยู่ใส่
ที่พอบินไถมา
อู้ยพอวิดพุ่นอู้มานาตาหมีฮอดแล้ว